เพื่อนทุกๆคนมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วยายหน่อยสำราญมาแล้วค่ะยายหน่อยสำราญย่านผัวมาแล้วนะคะ ทุกคน มาถึงบ่อปลาแล้วค่ะ แล้วก็ ทีมงานเราได้ทำการติดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องสูบน้ำนะคะ อ่ายายหน่อยก็จะมา พาชมบรรยากาศที่บ่อปลาค่ะทุกคนค่ะ เช้านี้ค่ะบ่อปลาของเราบ่อนี้เป็นบ่อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามแล้วค่ะทุกคนค่ะ เนื่องจากว่าบ่อนี้ก็เป็นบ่อรกนะคะบ่อใหญ่บ่อรกด้วยค่ะเต็มไปด้วยผักกระเฉดเจ็ดเจ็ดเจ็ด <laughs> วันนี้งานเข้าอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะงานเข้าทีมงานค่ะทุกคนค่ะ คือ หลังๆมาเนี่ยเราจะเจอบ่อแบบนี้ลักษณะนี้เยอะมากค่ะเพราะว่า เราเอาไว้สูบทีหลังนะคะบ่อไหนที่รกๆหญ้าเยอะๆอย่างเงี้ยเราเราก็ทำทำทีหลังเนาะเราเอาบ่อที่แบบว่าไม่มีหญ้าไม่มีอะไรไปก่อน <laughs> เพราะว่าบ่อลักษณะรกๆอย่างเงี้ยก็คือเราซื้อไว้ในกลางทุ่งนาที่อยู่ไกลหมู่บ้านเจ้าของบ่อก็ไม่ได้มาเฝ้าให้เราบ่อลักษณะเนี้ยมันก็เออไม่ง่ายค่ะไม่ง่ายสำหรับคนที่จะมาคิดเล็กคิดน้อยคนที่จะมาขโมยปลาเราเนาะเพราะว่ามีผักเยอะเราก็เลยสูบทีหลังค่ะอยู่ไกลบ้านเรา เนี่ยค่ะบ่อนี้ก็เป็นบ่อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาทำงานวันนี้ก็น่าจะนั่นนะคะกว่าจะแห้งก็คงจะ เที่ยงบ่ายไหม สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงค่ะน้ำน่าจะแห้งอยู่นะคะทุกคน ประมาณนั้นแหละค่ะประมาณสามสี่ชั่วโมงค่ะ วันนี้เราโชคดีค่ะบ่อปลา เจ้าของนา เจ้าของบ่อปลามีเถียงน้อยให้เราอยู่อาศัยอยู่วันนี้โชคดีค่ะเถียงน้อยร่มรื่นเย็นค่ะ <laughs> มีต้นมะม่วงด้วยค่ะ อ่าบ่อก็อยู่ติดถนนค่ะ บ่ออยู่ติดถนนนะคะถนนกลางทุ่งนานะคะทุกคนทุกคนเชื่อไหมถนนอยู่ที่ทุ่งนานะนี่เทคอนกรีตแบบอืม ตรงนั้นก็จะเป็นผับเป็นฝายเป็นอะไรอะเทคอนกรีตแบบสูงเลยค่ะทุกคนดูดูระดับสูงสิ ระดับสูงนะ <laughs> นี่ค่ะแถวนี้เจ้าของนาก็เอาน้องวัวมาเลี้ยงค่ะทุกคนค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ให้ชมบรรยากาศที่รอบบ่อด้วยนะมีต้นหว้าใหญ่ด้วยต้นหว้าใหญ่นี่อายุประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ต้นใหญ่ใหญ่ค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะต้นหว้าต้นใหญ่ๆเลยคือนี่คือบรรยากาศที่ทุ่งนาที่บ่อปลาของเราค่ะ วันนี้ก็น่าจะแดดดีอยู่ค่ะทุกคนค่ะ นู่นแหละค่ะประมาณสักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงน้ำน่าจะแห้งเราถึงจะได้ทำงานกันเนาะตอนนี้เราก็รอไปก่อนนะคะทุกคนโชคดีที่มีเถียงน้อยนี่แหละ <laughs> บรรยากาศเช้าๆที่บ่อปลาค่ะเพื่อนๆขา ก็ ยายหน่อยสำราญก็ไม่มีอะไรมาเพื่อนๆได้ดูเป็นสาระเป็นอะไรมากมายเนาะ ก็มีแต่มาเม้ามอย เล่าเรื่องราวชีวิตถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตจริงของพวกเราชีวิตการทำมาหากินของพวกเราเนี่ยแหละค่ะให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ อย่างน้อยก็เอาบรรยากาศที่ทุ่งนามาฝากเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ